ที่นี่เขาทำงานกันยังไง
ไอ้ที่ส่งมาที่บ้านเนี่ย คืออะไร
อ๋อ อันนี้เหรอครับ เป็นใบแจ้งหนี้ของคุณลุงนะครับว่าลุงเนี่ยเป็นลูกหนี้ของ BAM นะครับ โดยเราเนี่ยไป take พวกลูกหนี้มาเนี่ยผ่านการ manage ด้วยการ auction นะครับ โดยแบบนี้จะเรียกว่า NPL นะครับ โดยการผ่อนบ้านของเราเนี่ยแค่ 20,000 บาทต่อเดือนง่ายๆเลยนะครับคุณลุง
โอ้ย แล้วมึงคิดว่าสภาพอย่างกูเนี่ย จะมีปัญญาจ่ายไหม
ลุงครับเราก็มีการเพิ่มระยะเวลาในการผ่อนให้แล้วนะครับ
แล้วไง
เรามาช่วยเขา ที่นี่เราพร้อมเข้าใจปัญหาของลูกค้า และปรับโครงสร้างหนี้อย่างเหมาะสม
แล้วบ้านไหนอ่ะ ถึงจะเรียกว่าเหมาะสม
เดือนละ 5,000 ไปลุง
เชียบดิ
Very good และนี่ก็คือแผนก NPA แผนกซื้อขายสินทรัพย์
แล้วนี่อะไร
บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ครับ
ก็แค่บ้านมือสองอะแล้วดีไง
มีทุกอย่างเลยพี่3ห้องนอน2ห้องน้ำสวนข้างบ้าน
มีห้องหมาปะ
มีพี่
แล้วห้องแมวอะ
มีครับพี่
แล้วมีคอกเลี้ยงควายปะ
มีพี่ มีทุกอย่างที่พี่ต้องการเลย พี่เอาแบบไหนอะ renovate ทั้งบ้าน เฟอร์นิเจอร์พร้อมอยู่สระว่ายน้ำที่จอดรถทำครบวงจรเลยพี่ เดี๋ยวพี่ลองเอา AI เข้าไปออกแบบในเว็บเขาดูในออกแบบ interior ฟรีเลยพี่ พนักงานพร้อมตอบ 24 ชั่วโมง ง่ายๆแค่นั้นเลย
เชดล้ำจัด
Very good องค์กรเราก็ทำงานกันแบบนี้แหละครับ แก้ปัญหาง่ายๆด้วยการรับฟังลูกค้าและ
อ้าว สวัสดีครับพี่
เอ้าไอ้หนุ่มมาทำอะไรเนี่ย
อ๋อพอดีว่าผมมาสัมภาษณ์งานนะครับก็สัมภาษณ์ห้องข้างๆนี่เองงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยว stop มานี่ แต่งตัวแบบเนี้ยมัน strict เกินไป องค์กรสมัยนี้แล้วมันต้อง casual เขาใส่เสื้อเชิ้ตใส่เสื้อโปโลกันทำให้ไปเกิด relax ในที่ทำงาน งานถึงจะออกมาดี แต่งตัวแบบนี้มันถูกตีกรอบไม่ทำให้เกิด creativity เราดูดิรองเท้าเนี่ยเขาไม่ใส่แค่ชูกันแล้วเขาใส่รองเท้าทรงสปอร์ตที่มันดู in trend ดู smart เหมาะกับองค์กรสมัยใหม่ ที่เราทำแบบนี้ เพราะเราจะเป็นสถานที่ที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกผ่อนคลาย สถานที่ที่เป็นเหมือนบ้าน เหมือนเพื่อน เหมือนครอบครัวให้แก่พวกเขา สถานที่ที่เป็นผู้ช่วยให้ลูกค้าได้กลับไปสู่ระบบเศรษฐกิจ และองค์กรเราจะก้าวขึ้นสู่ยุคสมัยใหม่ และเป็นไปได้ไหม ที่ BAM จะเป็นสิ่งที่มากกว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์ ถึงแม้จะเป็นจุดเริ่มต้น แต่เราจะทำให้ได้ ทุกย่างก้าวคือการเติบโต BAM got your back.